รีวงกตนะ จังหวัดอุดรธานีกึ่งหนองคายพามาโอ้ย ถนนดีดีดีเฮียเลยจัดนี่เป็นไงอ่ะน้ำอย่างเย็น เอาขันว่าความจริงก็ไม่ได้จอดให้เรียนน้ำดอกบอกเข้าไปว่าเป็นนี่ยัง <laughs> อันนี้เนี่ยเพื่อเป็นแรงกบด่านของทีมโรงงานผลิต WY แน่เขาจะขนของพาทางนี้เหรอ เห็นว่าแดงๆนั่น WY นั่น
อันนี้พูดทดลองยา
ผู้ทดลองมีเมนูเด็ดที่จะมาบอกนะ อะไร เขาเรียกว่าอาหารป่ามีต้มยำแมวป่า ไงล่ะ ไงล่ะ
นี่แหละทีเด็ด
ไงล่ะ
ยังมาออกว่าเหมือน
โอ้โห ส่วนอันนี้เป็นปลาปิรันย่าจากลุ่ม โอ้ยอันเมซอน <laughs> รถแข่งเราเนี่ยระบบออกตัวที่เขาว่าเป็นระบบ MotoGP จริงไหมเราบอกว่าจริงนะครับนะรถคันแรกเกียร์2พอเข้าปั๊บมันไปเจอ track เหนียวแหกนะฮะเกียร์แหกไอฮาร์ดบอกเข้า3ก็แหกอีก
ตั้งแคมป์ว่าที่ขับรถแบนแบนไปทุกสนามแล้วพวกพี่ต้องคว้าแชมป์
เขา มันแมนบ่ล่ะเนี่ย คือว่า มันแมนบ่เนาะ
อีหยังนี่ทริปแรกปีใหม่เจออีหยังนี่ กินอยู่บ้านนะคือเด้
มันลำบากอีหยังเนาะโอเคครับต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยสาวรวมทุกท่านวันนี้พบผมแล้วสจวันอินฟินิตี้แบงค์เปิดปีนี้คอนเทนต์ทั้งปีปีที่แล้วเราไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เพราะว่าเราทำรถแข่งแล้วก็ปีนี้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเซาแล้วรถแข่ง drag ไม่เอาแล้วอาจจะไปเล่นทางอื่นหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยมาชี้แจงทีหลังแต่วันนี้เราอยู่กับช่างวิลามินทานะฮะแล้วก็เอียนแม็กผักสดนะฮะแล้วก็น้องนนท์อุดรนะฮะแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นแก๊งแม่บ้านมากันไม่เยอะเพิ่มเติมก่อนเลยก่อนที่จะบอกว่าไปไหนเมื่อกี้เขาไปแวะหาปั๊มหลอดปรากฏว่าปั๊มหลอดปิด น้ำมันหมด แล้วตอนนี้เนี่ยคือ บอกเลยว่า กลัวอีกจักหน่อยเนี่ยละไอ้ มอด โอ้ยกูย่านได้เข็นอยู่เด้อเบื้องทางนู่นทางเริ่มแคบหญ้าเริ่มเยอะนะฮะก็วันนี้เรามาเที่ยวที่คีรีวงกตนะ จังหวัดอุดรธานีกึ่งหนองคายก็บอกว่าอยู่ช่วงระหว่างกลางเพราะว่าเราตั้งใจจะมาเที่ยวต้นปีปีใหม่ก่อนเปิดงานนะครับเราก็มากันเต็มกราฟที่นี่นะฮะแล้วก็พามาโอ้ย ถนนดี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 ดูดิน้ำโอ้มีปงมีปลาด้วยนะดีเฮียเลยจัดแต่ไม่เป็นไรครับคิวนะวันนี้เราก็เหมือนเดิมถ้ามาเปลี่ยนบรรยากาศ ปกติเรากินกันอยู่ในเมือง
ใช่
วันนี้เรามาลองกินกัน ในป่านะฮะก็ได้บอกเลยว่าไอ้ เจ้าเห็นทางข้างหน้านั้นปะ นั่น
มอดบ่ล่ะ
น้ำมันก็ส่งเลิกแท้เนาะ เลี้ยวเบิ่งคือว่ามีก้อนหินวะ
เดี๋ยวว่าไงข้างหน้ามอดเนาะข้างหน้ามีแต่มอดวะ
น้ำเลิกวะล่ะป้าโอ้ยยั่งมาเนาะกูก็ได้เด้อครับเบิ้งครับดูครับ หินเริ่มไม่มีแล้วนะฮะ ล้อเริ่มจม มันแมนบ่เนาะ มันแมนบ่เนาะเบิ้งครับ ไปทางนี้กันเลยทีเดียวเชียวแต่ต้องบอกเลยว่า เขาบอกว่าแถวเนี้ยถ้าบรรยากาศที่เที่ยวคือเยี่ยมมากถ้าใครอยากมาเที่ยวเนาะพี่เบนเนาะ
ใช่
คีรีวงกตเขาจะเอิ้นว่ามันจะเป็นเวลามาเนาะเป็นเวลามาว่าเราเขาจะออกกี่โมงไปเที่ยวตรงไหนมีกินอาหารป่าด้วย
บรรยากาศดีมาก ใช่เหรอ
มีกินอาหารป่า
ทักหาท่านกำนันก่อนเลย
วันนี้เราจัดอาหารป่าให้กินจะต้องทักหากำนันก่อนนะแต่ก่อน
ถ้าคน ถ้าเราไปหาผู้ใหญ่บ้านไม่ได้
เป็นผู้ใหญ่บ้านแหละแต่ตอนนี้อัปเกรด
อ๋อ
up level แล้วก็คือเลเวลเริ่มหลาย
ซี่เริ่มสูง
สีเริ่มสูงแกเก็บเลเวลมาแล้วแกก็ขึ้นเป็นกำนันแมน
เลยเป็นกำนัน ต่อไปก็เป็นอบต
อบตแมน อบตนี่เอาว่าตีน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
พูดเล่นนะครับก็นี่ครับทางไปเขาก็ต้องนี่เคลียร์ทางแล้วก็นี่ครึ่งล้อนะเดี๋ยวจะพาไปดูว่า feel อาหารป่าเป็นยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะ พอไปถึงเดี๋ยวเราจะมานั่งพูดคุยกันว่าแผนกำหนดการปีนี้ของช่องสจนวันนะครับแล้วก็ทีมแข่งช่างวิทย์รามอินทราหรือว่าใครปีนี้จะเป็นทิศทางไหนแต่ตอนนี้เนี่ยขออนุญาต เดินทางก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้เข็นไหมแต่ว่าก็เมื่อกี้ได้โทรหาทางรถไถแล้ว ถ้ามีอะไรก็น่าจะได้ลากเอาเตรียมลากนะฮะก็
เตรียมลาก
ไปเดี๋ยวเจอกันร้านข้าวแล้วไปนั่งคุยกันว่าปีนี้เราจะเอายังไงกันดีกว่าไป นี่ครับสำหรับตอนนี้เราก็นี่เป็นไงอ่ะน้ำอย่างเย็นนี่เป็นไงก่อนจะถึงร้านข้าวนะเขาก็ให้จอดแวะลงเล่นน้ำหรือว่าอะไรกันไปนะก็ชิวๆนะนี่เป็นไง เอาขันว่าความจริงกันกับว่าได้จอดให้เล่นน้ำดอกบอกเข้าไปว่าเป็นนี่ยัง
หมด
โอ้ ยเดือนเมาเลยดิเดือนเมาเลยดิโอ้ระดับฟังการเนี่ยไอ้ เมื่อเช้านี่เมื่อคืนยังนอนอยู่รามอินทราอยู่ติ
แมน
ตื่นเช้ามานั่งเครื่องมาแต่6 โมงมาเป็นจิบแบบจัดงานอยู่บ้าน
เออ
แล้วเสื้อร์ไผ่ป่ะปะเนี่ย
โคตรเซอร์ไพรส์เลยบ่บอกพ่อไหมไปว่าจะไปใส่
เป็นไงปะเนี่ย
หมด
ไม่เป็นไรครับนี่คือรสชาติของชีวิตถึงแม้จะมอดแต่เรายังมีรถไถ <laughs> ไป บอกแล้วใช่ไหม อย่าฟ้าอย่ามา อันนี้เนี่ย เพื่อเป็นแรงกบดานของ โรงงานผลิตว่าเนี่ยทีมโรงงานผลิต WY แม่ง เขาจะขนของผ่านทางนี้แหละ เห็นว่าแดงๆนั่น WY นั่นน่ะ ธรรมดาน้องของแท้ WY วะ
แหวน
<laughs> นี่คือเส้นทางลำเลียงนะครับผมบอกเลยนะ ของแท้นะที่กบดานที่กบดาน
อันนี้ผู้ทดลองยา
ผู้ทดลอง ทัศนศึกษานะครับทีมงาน WY <laughs> โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้ทำการถึงณจุดพักนะครับจุดพักจุดกลางแหดนะครับนี่ถึงแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่รถเรานี่ที่เราขี่มานี่ผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ RT 125 Plus นะฮะตัวนี้ก็ลูกสูบขนาด116 มิลนะฮะระยะชัก 64.9 เป็นไงเป็นไงนี่ดีนะไม่ติดเทอร์โบด้วยเป็นไงอย่างเท่นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูเป็นไงครับพี่เกต
เดี๋ยวดี
เมื่อไม่ต้องมีผัวล็อกเท่าน้ำมันเสียวนี่ครับพามาดูนี่บรรยากาศก็แล้วแต่คนชอบมาเที่ยวนะมันจะเป็นประมาณนี้เลยโอ้โหบรรยากาศดีจัดนะครับก็เป็นต้องบอกว่าเป็นจุดที่ตั้ง จุดที่ตั้งศูนย์นะจุดที่ตั้งศูนย์ WY พูดเล่นนะครับแล้วก็นี่ไอ้แกวันนี้มีเมนูเด็ดที่จะมาบอกนะ
อะไร
เขาเรียกว่าอาหารป่า จริง
อาหารป่า
มีต้มยำแมวป่า ใช่ แล้วก็มีเสือร้องไห้
อย่าร้องไห้
เสือจริงนะนี่ไม่ใช่วัวนะ เสือจริงๆเลยใช่ ย่าง WY แล้วก็มีนี่ด้วย
กำลังชื้นเลย
ก็ชื่อ <laughs> เยี่ยมมาซื่นนะครับโอเคคนเดียวตอนนี้ก็เราก็นี่ครับมันจะเป็นร้านอาหารอยู่ในป่าแบบป่าจริงนะแบบป่าลึกเลยนะก็ถ้าใครเข้ามาไม่ดีก็นะหาทางออกไม่เจอกูบอกเลยไปอย่างยากนะนี่ครับก็น้ำจะเป็นระบบแบบนี้เลยนะครับน้ำแข็งก็มีน้ำแข็งไหมพี่ มีไหมครับ
มีค่ะในกระ
อ๋อมีอยู่ในกระติกแล้วก็เขาจะกินแบบใส่ใบบัวอย่างนี้เอ้ย
ใบตอง
ใบตอง แล้วก็คือจะไม่มีจานนะเพราะว่าที่นี่ไม่มีจานนะมีไหม
ใช้มือกิน
ใช้มือเลยเหรอจริงปะเนี่ย
แล้วก็จะวางใส่ใบตองก็กิน
ช้อนก็ไม่มีคือคนป่าของจริง
แต่ ว่าแก้วจะเป็นแบบกระบอกไม้ไผ่
แต่แม็กบอกพี่ว่ามันมามันจะสาธิตวิธีการกินของคนป่าให้ดู
แบบจกใช่ไหมจกที่ใช้ในการถนัด
ใช่
ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ใช่
โอ้ยเด็กเว้น
กูว่าเสียงนครต้องมาอะไรเหี้ยคนลำบากเลยสัตว์เอ้ยมาเดี๋ยวรอดูตอนอาหารมาเลยครับผม นี่ครับอาหารป่าของจริงนี่
วาง
นี่คืออาหารป่าของ
ไงล่ะ ไงล่ะ
นี่แหละทีเด็ด
ไงล่ะ นี่ทำนี่ป่ะ
มันยังมาออกว่าเหมือน
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ นี่แหละของจริงนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะว่ามันคืออะไรนะ
ดึงข้าวเหนียวออกไป
แกงส้มอันนี้คือข้าวเหนียวดึงยังไง
ดึงออกเลยค่ะ หรือ
ว้าบ
โตโยระวังนะคะ
โยระวัง
ดึงไปสิ
ข้าวเหนียว
ว้าบอ๋อนี่คือข้าวเหนียว
ใช่ค่ะ
หูหลาม
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮอนแท้
ฮ้อนฮ้อนเดี๋ยวขอดูดิข้าวเหนียวจริงหรือเปล่า โอ้ยข้าวเหนียวจริงๆอู้ย่างเท อันข้าวเหนียวคือข้าวหลามครับ <laughs> นะอันนี้ก็คือแกงส้มเหรอ
หยวกกล้วย
ค่ะแกงส้มแกงหยวกแกง
แกงเหยือกกล้วยป่านะครับแล้วก็อันนี้เป็น
ป่า เขาก็สองอันไงอันนี้
ไก่เป็นไก่ป่าจากป่าเลยนะแอฟริกา
ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้าจากป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตาต้องขอถ่ายคลิปเนี่ย
แอฟริกา
แอฟริกาส่วนอันนี้เป็นปลาปิรันย่าจากลุ่ม
แม่น้ำชี
โอ้ยอเมซอน <laughs> ลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะครับนะนู่นเห็นไหมครับเป็นไงอุ้ยอย่างเท่นะครับผมบอกเลยว่าของดี อันนี้คืออาหารป่าแน่นอน
อ๋อ อันนี้เหรอ
อันปลานั้นขึ้นได้หลายกว่านี้ครับปลา แนวใดเนี่ย มีเหลืองนะเนี่ยต้องได้หลายกว่านี้
อยากแคว
อันนี้คือช้อน
ช้อน
อันนี้คือแก้ว
บอแนว
ดึงข้าว
โอ้นู่นครับนี่ครับเป็นไงครับก็ข้าวจะเป็นลักษณะประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างวิทย์ลองชิมก่อนว่าอร่อยไหมชิมดู
ชิมเลยบ่
ชิมดิ
หอมไหม
ชิมมึงดูชิมมึงดู เดี๋ยวใครชิมมาบางน้ำเลย มันใส่ยังสิดิสอน
ใช่พี่ตักกินอย่างนั้นนะคะ
ไม่หรอเอาด้วย เดี๋ยว ซดน้ำมั้ย ซดน้ำมั้ยนี่ครับของจริงครับอันนี้คือซดน้ำก่อนเลยนะครับเนี่ย
น้ำไม่กินหน่อย ชอบไหมน้องม่อน
อันนี้เผ็ดลูก
ชอบไหม
แกงส้มครับแกงส้มบ้านเฮาเลยอีหลี
พี่ชอบ อร่อยไหมพี่
อร่อยแต่มันเป็นแกงป่านะก็ถือว่า
หยกกล้วยป่า
มันไม่เผ็ดปะ
เยี่ยมยอด อันนี้
มันเผ็ดอยู่นะลูก
อัน
อ่ะหนูลองเอา
ปลาซิวอ้าวเนี่ยเอ้ย ปลาอย่างนะ
ปาปาลินยา
ปลาปิรันย่าไหนเปิดบ้างด้วยเบิ้งแขวมันด้วยเบิ้งแขวมัน
บอกแล้วอร่อยถึงขอสั่งเพิ่มไง หยกกล้วยก็อร่อย
แหมโอ้ยโอ้โถโถเอามา
เบิ้งนี่แหละนะ
แหม เอาละเอาคนนี้โอเคครับก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวผมจะไก่ฝ่าดูไก่ฝ่าซิมไก่ฝ่าดู
ชิมไก่ปลาอีกก่อน
แม่งเดี๋ยวอาจจะจิ้มไก่ฟ้าดูนะนี่ครับเป็นไก่ป่าของจริงนะครับเพราะว่าบ้านเขาอยู่ห่างจากเมืองว่า100 กว่าโลได้มั้งในป่าเนี่ยเป็น100 กว่าโลนะ
อันนี้น้ำเปล่าหมดเลย เอาน้ำโค้กเราเด้
ไม่ เราเลือกนะก่อนที่เราจะเอามา
อยู่บนรถหรือเปล่า
เราจับได้เนี่ยปุ๊บ
เอ้ยถึงมาแล้วนะ
เราไม่เอาตัวมันเราเอาแต่ปีกมัน
ใช่โอเคครับก็เดี๋ยวผมรับประทานอาหารกันก่อนนะครับก็ไก่ฟ้านะฮะจากป่าเมซอนนะฮะแล้วก็
อ้าวเก็บกลาง
นี่อันนี้คืออะไร
ตำบักหุ่ง
ตำบักฮุง
อันนี้เพชรป่ะจ๊ะ
โอเคครับอาหารป่าเจอกันที่ต่อไป
พี่แม็กเห็นถุงน้ำโค้กไหมคะ
ครับสำหรับตอนนี้ก็ได้ทำการรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วแต่ทีเนี้ยตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันจะค่ำแล้วก็เลยจะมานั่งสาธยายให้ฟังว่าปีที่แล้วเป็นยังไงนะก็สำหรับใครที่ผ่านปีที่แล้วมาก็อาจจะหนักบ้างนะฮะเดี๋ยวจะมีความสุขกันบ้างก็มันก็คือเป็นรสชาติชีวิตในปีนะอย่าไปคิดมากนะครับแล้วก็หลายๆคนคอมเมนต์ถามกันผมกันเยอะมากเรื่องรถแข่งนะครับเดี๋ยวพ่อผมก็จะมารีวิวให้ดูเป็น EP หน้าแล้วกันว่ารถแข่งเราเนี่ยเราได้ทำไปอะไรบ้างนะช่างวิทย์นะ
ใช่
ต้องบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ย
ทำเองทุกชิ้น
สร้างกันทุกชิ้นนะครับยกเว้นเกียร์ที่ผลิตไม่ได้ดีกว่านะก็ต้องยืมเกียร์รุ่นอื่นมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็หลายๆคนเถียงกันเยอะว่ารถคันนั้นเนี่ยคืออยากจะพูดถึงประเด็นนี้ประเด็นเดียวเลยระบบออกตัวที่เขาว่าเป็นระบบ MotoGP จริงไหมเราบอกว่าจริงนะครับนะใช้จริงและใช้ยังไงในส่วนของข้อมูลเชิงลึกเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแต่ผมบอกเลยว่าระบบปฏิบัติการเนี้ยนะฮะแค่ระบบชุดอิเล็กทรอนิกส์เนาะ150,000ต่อคันนะอันนี้แค่ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะนี่ยังไม่รวม setting นะก็คือยังไม่รวมจูนนะฮะส่วนคนที่จูนนะฮะก็จะมีระดับอาจารย์เลยนะครับจนถึงพวกเราหรือว่าจะเป็นพวกเราเองเราก็สามารถจูนจบได้เนาะก็คือเราเล่นจนเรารู้หมดแล้วนะครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดระหว่างวันนั้นรถคันแรกเกียร์2พอเข้าปั๊บมันไปเจอ track เหนียวแหกนะฮะเกียร์แหกไอฮาร์ดบอกเข้า3ก็แหกอีกแล้วก็ใส่4พอจังหวะใส่4ไหลไปเนี่ยรถอีกฝั่งหนึ่งระเบิดนะครับฮาร์ดก็เลยมันเขาเรียกว่ามันเป็นการกีฬาดีกว่าเป็นการให้เกียรติกันดีกว่าฮาร์ดก็เลยขี่ไปธรรมดาให้มันไปถึงเส้นนะครับไม่ได้บวกอะไรมากนี่ขนาดมันนั่งขี่ไปถึงเส้นวิเข้า25นะพวกผมซ้อมไม่มีนะครับมาวิ20กว่าอะไรมันไม่ใช่นะรถระดับนี้แล้วแต่เราก็ไม่อยากพูดเยอะแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำให้ดูดีกว่านะเอาวิ่งให้ดู1,000 เมตรว่าถ้ารถมันวิ่งเต็มๆแล้วเนี่ยมันวิ่งได้แล้วเนี่ยมันวิ่งกันเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าแรงม้ามันค่อนข้างเยอะจนได้ทอนมานะพี่เนาะเกียร์
ถ้าไม่ทอก็ไม่ได้ ขนาดทอลงมาแล้วจะแตกขนาดนี้เลย
ใช่นะครับก็อย่างที่บอกนะเราก็เลยมามองดูว่าสุดท้ายเนี่ยเราไปเอาเกียร์ที่อายุไขของเขาเนี่ยถูกสร้างมาเมื่อมันนานมาแล้วนะฮะเราก็เลยมามองว่าเอ้ยถ้างั้นเนี่ยเราต้องใช้เกียร์ที่มันอยู่ในยุคปัจจุบันก็เดี๋ยวเราค่อยมา
ไม่กี่ปีแล้ว
mix รวมกันว่ามันจะเป็นยังไงก็ติดตามชมตอนต่อไปแต่อะไรในเครื่องเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทุกชิ้นเลยถ้าช่างวิทย์ยังไม่กลับเลยช่างวิทย์ผ่าดูเลยเพราะว่าเครื่องยนต์ก็ประกอบ by ช่างวิทย์อยู่แล้วช่างวิทย์ช่วยทำทุกอย่างนะเวลา prototype เนี่ยผมก็ทำกันเองอยู่แล้ว ถึงเวลารื้อประกอบเช็คทุกอย่างช่างวิทย์เป็นคนจัดการนะอย่างที่บอกว่าทีมงาน
เอาง่ายๆนี่ตัวเครื่องอ่ะมี 1 Micron หมดทุกตัวเพราะว่าเราผลิตเองหมดเลย
ใช่ ใช่ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น cam ชง camshaft ก้านเกินอะไรคือมีหมดนะก็ EP นี้ไปแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะค่ำแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ EP หน้านะโอ้โอ้โอ้ก็ไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวขอเที่ยวกันแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอกันโอ้โหโอ้โหดูเดี๋ยวออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เดี๋ยวกลับไปเจอกันปีนี้เป็นการเรียนรู้ทั้งปีแล้วกันนะเป็นปีแห่งการเรียนรู้ทั้งโอ้ โอ้ โอ้ ไปทุกคนเจอกัน
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ตั้งแต่ที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่เรามาหมดไม่ใช่คนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันท้องอ้าวบ้าที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการพี่รู้ว่าพี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีดวัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบทกรีดการไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วต้องการกรีดฮาร์ดว่ะอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แล้วน้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งโคตรเท่ พี่ออกตัวมันโคตร